ปาดเจอหมูใหญ่ไปแล้ว ท้ายเราก็เจอหมูใหญ่ไปแล้ว
เป็นสายไปทางผูเต็มเลย
ดอกใหญ่ไปใหญ่แป๊บเดียวนี่ครึ่งตะกร้าเลย สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เช้านี้พากันมาเลาะหาเห็ดอีกแล้ว เช้าวันเสาร์
ที่สิบสามกรกฎาคม
สิบสาม
มาแต่เช้ามือนี่มาแจ้ง
มาแต่เช้า
มาถึงกับสลัวเสลียนะบอกเคนเนาะ
แม่น
ในกล้องเขาแจ้งบ่
แจ้งแจ้งสว่างแล้ว
อืม พอมือในวันเสาร์น้องอันดามีเรียนแปดเก้าโมงเนาะ
เก้าโมง
มาเฝ้ามาหาฮิตแล้วเฝ้าเมื่อส่งลูกไปเรียนจ้า
มาก็เจอแล้ว
อืม
ดอกใหญ่แท้
มือ เด็ก
นะ
ดอกบักใหญ่เลย ลุยเลยเด้อ ดอกเห็ด ตรงๆนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสติ๊กเอาดอกมันก่อน แต่สิมืดๆหน่อยเด้อพี่น้องจ้ะ ยังบ่แจ้งปานใด
สวยเสลีย อ๋อดอกใหญ่งามอยู่
อือ ได้ คุณฟังคุณ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอกเคสาวติ๊กนำเนเด้อจ้า
อ้อมเลยเป็นนี่
อ๋ออ๋อ
นี่ จิกนี่ นี่ดิ อืมเนี่ย
สวยๆเลย
เนี่ย สวยเอากิ่งไม้
จิ้มเดี๋ยวนะ
จิ้มได้
อืม ดอกสวยมาก
ข้างๆกันเลย หมู่เดียวกันนี่แหละ
หมู่เดียวกันจ้า
ดอกสวยอีดีวันนี้ เห็ดเพิ่งพ่นได้เมื่อคืนนี่
คนเมื่อคืนนี้
ลุบๆอยู่ นี่
เสียงใบไม้ก็สิเข้ากล้อง คุกคักคุกคัก มีเบ็ดได้แถวนี้ นี่ดิ
อืม
มันหักโบ มันโบเป็น
งามเลย มัน
มันฮกไง
มันหก
นี่ดิ
มันโคนต้นจิกเลย จิกกระจิกน้อยเหมือนเลย
อืม
อืม
หาหมู่มันก็อยู่แถวนี้แหละ
อืม
ที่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 
อืม
นี่เลย
สุดยอดเอ้ย
ก็คือกระจายออกแบบนี้แหละมันบุเป็น แบบ
หมูใหญ่หมูเดียวเนาะ
อืม ใบไม้บ่ ใบไม้บังจักหน่อยแล้วเนาะ
อืมก็ได้อยู่ หารอบๆเพื่อเจอหมูใหญ่ อืม เป็นออกนะ มีทั้งตูมทั้งบาน
อยากเจอรุ่นนี้เนาะ
<laughs>
ทุกดอกเลย
สวย
ไม่อยากให้มันบานเลย
ก็สะใจอยู่ดอกมันใหญ่อยู่
เหมือนเสียงฝนจะตกด้วยนี่ ตกหรือเปล่านี่
ตกแล้ว ตกปล่อยๆ ตกหำเห็ด
ห้ามคนฮะบุ
หำคนหาเห็ด อืม ดอกมองเห็นเลย
รัก
<laughs>
มองเห็นคือกันแหละ
เบิด ตูมเลย
ดอกบักใหญ่เนาะ
ดอกฟักไง
ปานเห็ดตาบ
อืม
นะ
อืม ชัดแล้ว แดดส่องถึงคักแล้ว
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วแสงออกแล้ว ขายาวยาว
อืม
อืม
เราหันเลยบ่เราบ่แม่นเห็ดปวกด้วยนี่
<laughs>
โอ้ย เพชรบานสติ๊กนี่ นี่ถึงเก็บยาก อืมนี่น้อยก็ยัง โอเค
อืม
รุ่นนี้ก็บ่เห็นแล้วป่าหกปาน
บ่เห็นน้ำแล้วรุ่นนี้
มาฮิอะฮิ
นี่ดิ กระโดดไปเลยพวกนี้ แต่มันดอกไงนะ
แม่น
สะใจตรงนี้แหละ
เหมือนมันคนละชนิดกับมือที่เราเก็บเมื่อวาน
อืม
เมื่อวานดอกน้อยๆจะออกเป็นแผ่นเป็นแพ อันนี้ค่ะ ดอกใหญ่ แต่บ่ออกเป็นแผ่นเป็นแพกระโดดไปเลย โพนละ
อืม
สิบดอกห้าดอกก็ว่าไป เด้ พอแจ่วพอแกงแล้วเด้อ
ป้าเจอหมูใหญ่ไปแล้ว ท้ายเราก็เจอหมูใหญ่ไปแล้ว
เป็นสายไปทางผู้เต็มเลย ดึงเอารถเด้อมันบานแล้ว
บานแล้วหมู
ใส่มีดมันเกะกะ
ถอนเอาเลย มันถอนง่ายน้ำดอกบานเลย เสียเวลาท่าทางมาได้เลยพี่น้องบ้านเรา
เจอหมูนี่ผัด หมูเดียวกันฮะแหละจุ่มเนี่ยค่ะคือยัง มีตูม
ดู อยู่ใกล้ๆกันเลย โอ้ยดอกหลังฉัน ทำหัวกระสุน
หมูของงามที่พี่น้องลงรถยนต์มาเลย
<laughs> มันกระบะมาเลยนะ ข้างหลังก็มีครับ
นั่นแหละไปที่แหละ
โอ้ยดอก หมูอยู่ติดกันแบบนี้แต่ โตบ่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือโรยแล้วก็มีโอ้ยบ่แม่นเฮ็ดหยังบ่อันนี้ โอ้ก็ดินเสาะแซะอยู่แบบนี้ แยกกันหาเมื่อนี้ มันเฮ็ดมันกระจายกันอยู่ นี่ดิสติ๊กเอามาแบบนี้ เทละ ห้าหกดอกสิบดอกแบบนี้มันบ่หลาย นี่ดิเก็บเรื่อยๆมันกระจายกันอยู่แบบนี้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง รอเจอหมู่สวยๆก่อน นี่ นี่ดิ อยู่บ่หลายอ่ะ มันก็เป็นแนวนี้ เห็ดวันนี้แต่ดอกมันใหญ่นะ
หมู่เดียวมันเหรอจ้า
อืม นี่ดิดอกมันใหญ่ขามันใหญ่
เอ้ยสติ๊กเอาใบตองทิ้ง
มันกระจายกันอยู่ นี่ นี่ดิ เมื่อไหร่ แต่มันก็รอบๆไปเรื่อยๆแบบนี้
หมูเดียวเนี่ยแหละพี่น้องแต่มัน
อืม
มันบ่เป็นแพรคือเมื่อวานเนี่ยแม้แต่มันดอกใหญ่กว่ามันคนละสายพันธุ์เนาะ
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
เอาดิ
มันกระจายกันไปอยู่
เอาดิเอาดิไปเพื่อนมันขาวๆนะหลายแบบเกินได้ นานละ
อืม
นี่สติ๊กเนี่ยมาแต่ไกลเห็นแบบแบบ เอาดิ
อืม
ถ้าว่าสิถ่ายแบบปื๊ดแบบเมื่อวานนี่บ่ได้ บวกกับพอบ่มีเวลาเปิดใบตองมือนี่ คนมาแล้ว เปิดใบตองถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ หมูมาญาติได้เนาะ พี่น้องเห็นว่าฟ้าวฟ้าวจะหน่อยยายเนี่ยนานมา
มันเป็นแค่ง่ายน้ำนะมันจะ
ขาวๆพูดดิ
เปิดยาก นี่กระจายกันไปแบบนี้
ผมจะแยกเก็บเดี๋ยวเด้อ
นี่จ้ะ นี่ บอกนั่นก็อยู่ประมาณนี้ กี่ดอกนี่ ห้า ห้าดอก หกดอกทำนี่ แต่ดอกมันใหญ่ ขาก็ใหญ่ขายาว นี่ดิ ดิดอกใหญ่ไม่ใหญ่แป๊บเดียวนี่ครึ่งตะกร้าเลย ไปช่วยกันหารอบๆก่อน เช็คดอกหมูนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่ดอกมันสวยหกเจ็ดดอก ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะ ดอกตูมก็ได้
คนก็จะไม่หลาย
<laughs> เมื่อมีคนอยากหลายอยู่ ไปหาต่อ <laughs> พอได้กิน เด็กหมูน้อยก็ได้ ดอกตูม
อืม ผมสิออกก็มี
จะออกเรื่อยๆเลยเลยนี่เห็ดเลย
อยากฟังสิ มันหักบ่เป็นแผ่นคือว่าวหั่นแหละ
ใช่
บ่คือเฮ็ดปวกเล็กน้อยเมื่อวานนี่
ขึ้นมา ทำหัวกระสุนนี่ แต่มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่สะใจใจ ดูดิ
ที่ไหน
นี่ แล้วมันก็ออกแบบกระจายกันไป ก็ได้หลายอยู่
นั่นพี่น้องเอ้ยปลูกอย่างแบบนี้ ดูดิทางภูขาวๆเป็นแวบๆนั่นน่ะบอกขึ้นกันหนาเลย
อ๋อเห็นดิ ใบตองกุ้ง
ใบตองบังพอดี เราติดกับว่าคนหลาย
คนหลาย
ย่านได้บ้านเฮาเพิ่นมาเก็บนำได้ เดี๋ยวดิ ใส่ใบไม้
อืม โดน
ที่คือ
กิ้งกือ
ที่คือตกฟาง
คือ คือกินแล้ว หาต่อหมูใหญ่ๆอยู่ไส หมูใหญ่เพื่อนอยู่ไส
ใหญ่ไหมไม่รู้
ใหญ่ไหมไม่รู้เห็นแต่ขาวๆ เฮ้ย
กิ้งกือกินอีกแล้ว เก็บไปเก็บมา นี่
เฮ้ยเต็มตะกร้าย้อนได้เนี่ยโอ้ อ่ะขาวจักอยู่ เนี่ยมันกระจายไปแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นหมู่เป็นแผ่นเป็นแพรแผ่นเดียวนี่โอ้ คือสิเก็บสะใจขนาดคือเมื่อวานนี่
นี่
เอาไปใส่เลย
อันนี้ได้ย่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราคิดใบตอง
ฮะ พากันเดินออกมารถแล้วพี่น้องนะ เขาเป็นปั่นจักรยานออกกำลังกาย ตอนเราไปตีห้า เป็นปั่นเป็นปั่นไปทางพี่ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่า ปั่นกลับพาดปั่น ตีห้าเจ็ดโมงกว่า
คือสิแข็งแรงขนาดนั้น อ่ะมาเบิ่งผลงานเขาจ้ะนี่ดิ นี่เกือบเต็มตาจ้าดอกงามคือเก่าแข็งๆดิ
ดอกงามมือนี้ดอกงามดอกใหญ่
ดอกใหญ่พร้อม นี่ดิ
ดอกใหญ่
เมื่อวานเปรียบกับเมื่อวานเมื่อวานอีกชนิดหนึ่งปวกค่ะ
ถ้าเมื่อวานดอกใหญ่ขนาดเนี้ยตะกร้าเดียวบ่พอ
เนาะมึงดิ
มันหลาย
นี่จะเจอดอกตูมเพิ่นจ้ะมึงดูนี่ดิ
ดอกใหญ่ดอกงาม
ดอกใหญ่
แข็งอยู่ดอกตูมนำ
หมานคือเก่าหมู
มาคือเก่า
หมูย่างไปพูดเลย ตอนแรกรถเขาจอดอยู่สามคันไปเบิดเลย
เต็มเลย แล้วกระบะทางพุ่นไปยังบ่มีแล้วกระบะอีกหนึ่งคัน
ยังแต่บ่แม่นมาหาเห็ดบอกเคนยังจอดอยู่เลยเห็นดิ
ยันหาภาคพุทธนะ
เนาะ
อืมหาภาคพุทธ
อืม อ่ะเฮากับเมื่อจะเจ็ดโมงกว่าเลยต้องไปส่งลูกได้มื้อนี้ลูกมีเรียนพิเศษวันเสาร์
ครับ
เด็กหมานคือเก่า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า